มาซิมมาได้ลืม
แกะแม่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 
สมมัน
ข้าวนำกันค่ะ
สมหน่อไม้
ข้าวเที่ยงนั่นน่ะค่ะ
สมหน่อไม้
ข้าวเที่ยงอืมปลาแดกปลาร้าสับ
สมหน่อสมหน่อไม้ก็มี
หอยกุ้งมีหมดทุกอย่าง
ผู้ใดพาเจ้าเฮ็ด
เขาก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
สมอีหยัง
จอยมาให้
ผักหลายๆค่ะผักหลายๆ
ขายนั่นนะ ก็เสียไปสร้างไปให้ว่าซ่านก็เลยเอาให้นะ
เอาแซ่บๆน้ำกันค่ะ
สมหน่อไม้กับอันสมเฮ็ดอีหยังนี่คือแบบ
กินหลายคน
สมหน่อไม้
เออ
มันต้อง
เอาตอมตอม
นี่มันอยู่กับอันนี้ละ
ตอมตอมเพิ่นผู้นี้มักตับปลาแดกแหงไว้กินผู้เดียว
กินแต่ประเด็นแต่บอก
แหงไว้กินผู้เดียว เอาหมู
มาแม่
เสียงไว้หมูสิกินเบิดว่าซั่น
เออก็เลยต้องแบ่ง
ช่วยเขาอ่อนๆแล้วก็จับปลาแดกมาแล้วก็บ้ายกัน
นู่นยายบอกละ
มาอีกแล้ว
ยายสั่งงานน่ะ อันนี้อิหยังก่อนน่ะ
ใช่
สมหยังน่ะ
แหนมหน่อ
สมหน่อไม้ใส่แหนมหรือว่าสมแหนมใส่หน่อไม้
เอาผู้ใดพาเฮ็ดบัด
หมู
สมหมู
เอ็นหมูหนังหมูเท่านั้น
เธอแกะเราบอกเปิด
เป็นไดเนาะ
มันสมมาว่าคน
มันเป็นจังได
ฮะเป็นสันละ
สมหน่อไม้ใส่หมู
เป็น
ปาด
สมหมู
ยังบ่เคยกิน ยังบ่เคยกินผมก็เคยเห็น ยังบ่เคยเห็นพี่น้องอ๋อก็เคยเห็นนั่นละ
ดองน่ะปอกก้อนสั่น
แล้วปอกกันละอันนี้พวกหูจักไงปอก
ปอกอีหยังเขากินอันนี้มันน่ะ
ไม่ใช่
กินยังไง
เขาขูดเขียวๆอ่ะเขา
หมอกกอเขียว
ม่วงออกแล้วเขา
บ่ได้ขูดเห็นเขากินสั่นอยู่
บ่ฉันเบิ่งคลิปแล้วคือกัน
เขาเบิ้งคลิป
ปอก
เขาปอกก้อนเขาขูดเขียวๆออกสีม่วงออกแล้วเขาก็ดองแล้วบัดนี้เขาออกมาบ้ายเขาเป็นเขาออกแกนบัวออกแล้วเอาไม้ออกแล้วเขาก็บ้ายเลย
นี่ก็บ้านเลยทุกคน
บ่ได้กันอยู่แต่พูดถึงว่า
งานมันนั่นขันปอกมันจะมุ่นมุ่น
คันเละคันโดนไง
แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง
ความมันมาในงานเห็น
พัน
อันนี้เบิ้งคลิปเห็นเขาคลิปนะเขาว่านั่นนะ
สวยปลาแดก
ข่อยบ่มัก
ปาด
ข่อยบ่มักข่อยบ่มัก
ปาดปาดปาด
เป็น
คนบ่มักปลาแดกเล่นปาดคำใหญ่
มันก็สิมักกระด
ๆแซ่บๆนำกันค่ะ
นี่เขาเขาพวกเมื่อ
กินหลายคน
อย่างมัน
แซ่บนะ
ใส่เกลือหลายบ่ฮู้ยันก็มาเค็ม
เจ้าซิมข่อยแล้วเนี่ย
หยัง
ได้แล้วดิขอซิมก่อนบอกแค่ว่าเนี่ยเป็นไรคือ
เป็นไม่เลย
เอ้ยเป็นมันมันหอมๆเนี่ย
โอ้
เป็นมันมันหอมๆ
ย โปะ
เพราะคนบ้านเขาแจ่ว
หมากลิ้นไม้
เป็นแบบร้อง
กล้วยกับตำบักหุ่งกันเอาเอา
แซ่บเนี่ยเพื่อนตำหุ่งเสือคือแซ่บใช่ปะ
มักหน่อยเลย
ข้าวเราคือ
เอาอะไร อะไรใบ
บ้าน
ผู้ใดเป็น
ใบเพิ่นเฮ็ดงานใบละยังบ่ลงงานว่าซั่น
อืม
เป็นเวลาเลย
อืม
อันนี้ก็อีหยังบุค้างฮือๆอยู่
ตำบักหุ่ง
เออไข่
ไปเวียดนามอืมนั่นนั่นน้ำแตกน้ำแตกอืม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 
ปาดดูดโอ้ เป็นตาแซ่บนี่ฟังเสียงดูดน่ะ
อืม
นั่นก็เป็นตาแซ่บนี่เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะเพิ่นสิกินเบิดก่อน
อืม
ไปละค่ะ
มันรู้สึก
พฤษีบ่มามื้อน่ะ
เลยวะ
มันสิไปใช้เนาะ